วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับ 1 ระดับขั้น 1 แล้วนะคะหรือสำหรับอันแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อนลักษณะสมการเป็นไง เขาบอกว่ารูปทั่วไปของสมการเชิงอนุพันธ์เนี่ยสามารถจะเขียนได้ในรูปนี้ y prime เท่ากับฟังก์ชัน f ของ x y จริงๆ แล้วไอ้ y prime เนี่ยคือแบบย่อจริงอาจจะเขียนเป็น dy by dx ก็ได้เนาะหรือบางทีเขาอาจจะเขียนในลักษณะของ differential differential ก็คือ m ฟังก์ชัน m ของซึ่งเป็นฟังก์ชันของ x กับ y dx บวกกับ n ของ x y dy เท่ากับ0เขียนแบบไหนก็ได้ 2 แบบนี้สามารถจะเรียนสามารถจะเชื่อมโยงเป็นแบบเดียวกันได้งั้นอย่างเช่นครูมีตอนแรก dy by dx ใช่ไหมคะ เท่ากับ 3 xy ส่วนด้วย 4x บวกกับ 5y งั้นครูจัดรูปใหม่ จะจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบนี้ ครูก็ลองคูณไขว้เนาะ พอคูณไขว้เสร็จ ครูก็จะได้อะไรออกมาคะอ่ะครูคูณไขว้ก่อน 4x บวก 5y dy ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเท่ากับ 3xy dx รวมมันมาอยู่ฝั่งเดียวกันก็ได้ค่ะ ก็กลายเป็น 4x บวกกับ 5y dy แล้วก็ลบกับ 3xy dx เท่ากับ 0 เนี่ย เพราะฉะนั้น 2 รูปเขียนเป็นแบบเดียวกันได้ โอเคเนาะ ไม่ว่าจะเขียนแบบไหนก็คือเป็นรูปทั่วไปทั้งคู่ อันแรก หัวข้อแรกเลยก็คือจะถูกเรียกว่าสมการแบบแยกตัวแปรได้เนาะ ถ้าเราสามารถเขียนสมการเชิงอนุพันธ์สามัญเนี่ยอยู่ในรูปนี้ dy by dx เท่ากับฟังก์ชัน px คูณอยู่กับ qx เนาะ หรือไปทำเป็น differential ก็ได้ differential คืออ่ะ m ของ x เมื่อกี้ถ้ารูปทั่วไปเป็น m ของ x y ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยอ่ะ m ของ x dx บวกกับ n ของ x อ่ะ n ของ y dy เท่ากับ0ความหมายก็คือหน้า dx มีแต่ x เท่านั้น หน้า dy มีแต่ y เท่านั้น เราจะเรียก 2 แบบนี้ค่ะ ว่าสมการแบบแยกตัวแปรได้ โอเคเนาะ สมการแบบแยกตัวแปรได้ เพราะฉะนั้นวิธีการในการหาผลเฉลยก็คือ การหาค่าอินทิกรัลของทั้งสองข้าง take integral ทั้งสองข้างเลย งั้นพอเราจัดรูปเป็นรูปนี้ได้แล้ว ครูก็ take integral ได้เลยเนาะ ครูอยากให้มันหลุด take แค่เครื่องหมาย integral ลงไป อินทิกรัลทั้งสองข้างก็แยกเป็นอินทิกรัลผลบวกฝั่งซ้าย อินทิกรัลศูนย์ไม่ว่าจะอินทิเกรตเทียบ x หรือเทียบ y มันก็จะกลายเป็นค่าคงตัว อันนี้คือ c นะคะ โอเคนะะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไร ถ้าเราอินทิเกรตนี้ได้ผลเฉลยก็หลุด ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ จัดรูปเป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้ พอเป็นแล้วเราก็ take integral ทั้งสองข้างอ่ะมาดูกัน ดูที่ตัวอย่าง เขาบอกว่าจงหาผลเฉลยของ dy by dx เท่ากับ 5x y เนาะงั้นตัวนี้เป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้ใช่ไหมคะอ่ะครูจัดรูปก่อน จัดรูปเนาะครูคูณไขว้เอา dx อ่ะคูณไขว้เอา dx คูณขึ้นไป แล้วก็กลายมาเป็นเราก็จะได้ dy เท่ากับ 5x y dx ทีนี้หน้า dx ต้องมีแต่ x ไม่เอา y เพราะงั้นครูก็ต้องกำจัด y ก่อนใช่ไหมคะ เอา y ไปหาร 5 เนี่ย จะเอาไปกับ y หรือ 5 จะอยู่กับ x คำตอบได้เท่ากันคำว่าคำตอบได้เท่ากันคือมันจะเป็นแตกต่างกันแค่ที่ตัวค่าคงตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันงั้นตรงนี้จะเป็น dy สมมติว่าครูเอา y หารตลอดเนาะ y ต้องไม่เป็น0เนาะอ่ะ y หารตลอด แล้วครูก็ย้ายมาเป็นลบ 5x dx ตัวนี้กลายเป็น0ละ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกอันนึงคือกรณี 5 ไปอยู่กับ y บ้างอ่ะเพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่ามันเป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้อ่ะก็จะมีผลเฉลยก็คือ ครูก็ take อะไรนะ integral ทั้งสองข้างใช่ไหมคะ เท่ากับ c ได้เลย integral 0ว่าจะเทียบอะไรได้ c integral ของ 1 ส่วน y dy ได้อะไรคะลูก log absolute y ลบกับ 5x กำลัง2ส่วน2เท่ากับ c จริงทุกตัวมี c เนาะไอ้นี่ก็มีบวก c นี่ก็มีบวก c เพราะมันเป็น integral ไม่จำกัดเขตใช่ไหมคะ เราก็รวมกันมันเป็น c ตัวนี้ c ตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวกันได้เลย ตอบแล้ว โอเคไหมอ่ะทีนี้ครูจะลองทำให้ดูอีกแบบหนึ่งว่า การที่เราไม่เอา 5 เนี่ย เราเอา 5 ไปอยู่กับ y เนี่ย ต่างกันตรงไหน งั้นจากตรงนี้สมมติว่าเราจัดรูปใหม่ สมมติครูจัดรูปใหม่นะคะอ่ะครูจะได้เป็นอะไร 1 ส่วน 5y ครูเอา 5 มาอยู่กับ y เนาะ dy ลบกับ x dx เท่ากับ 0 แบบนี้ แล้วครูก็หาอ่ะเป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ มันจะเป็นรูปแบบในการเขียนนะคะ สมการแบบแยกตัวแปรได้ ก็จะมีผลเฉลยคือ ครูก็ take integral ทั้งสองข้าง ลบกับ integral ของ x dx เท่ากับ c ได้เลย งั้นตัวนี้ก็จะกลายมาเป็นอะไรคะ 1 ส่วน 5 log absolute y ลบกับ x กำลัง2ส่วน2เท่ากับ c ใหญ่ ๆ ตัวหนึ่งเห็นไหมคะสองอันนี้แตกต่างกันนิดหน่อยกับผลเฉลยเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดว่าตัวแรกครูเอา 5 หารตลอด 1 ส่วน 5 ก็จะมาอยู่เทอมนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็นแค่ลบของ x กำลัง2ส่วน2เท่ากับ c ส่วน 5 ไอ้ c ส่วน 5 ครูก็แค่คงค่าคงตัวเฉยๆ ก็เลยสามารถเขียนเป็น c ใหญ่ ๆ ตัวหนึ่งได้ เพราะฉะนั้น 5 ถ้าเป็นค่าคงตัวไม่จำเป็นว่าจะอยู่ตรงไหนก็ได้ เรากับเพื่อนอาจจะอยู่ไม่เหมือนกัน โอเคเนาะ เดี๋ยวมาดูข้อตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างนี้เป็น y prime เท่ากับ square root ของ x ลบ2คูณอยู่กับ e ยกกำลัง y โอเคเนาะ ลองมาจัดรูปก่อนนะคะจัดรูปใหม่ ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าไปอะไร ไอ้ y prime ก็คือ dy by dx ครูเอา e กำลัง x ตัวe กำลัง y ตัวนี้มาเป็นตัวส่วนหารมาเนาะครูจัดรูปใหม่เป็น 1 ส่วน e กำลัง y แล้วก็ dy เท่ากับ square root ของ x ลบ2 dx ได้เลย เห็นไหมคะ จากนั้นทำไง ย้ายมันมาอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วจับเท่ากับ0ก็ได้นะคะ ทีนี้ครูก็เอา e กำลัง y ตัวนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบน เขียนใหม่มันก็คือ e กำลังลบ y dy ลบกับ square root ของ x ลบ2 dx เท่ากับ 0 นะ จากนั้นทำไงต่ออ่ะ เราเห็นแล้ว หน้า dy มีแต่ y และ e คือ exponential มันเป็นจำนวนอัตตกยะเนาะ หน้า dx ก็มีแต่ x แล้วฟังก์ชัน square root ของ x ลบ2ได้ ค่าคงตัวได้อ่ะ เราก็บอกเขาหน่อยว่าอ่ะเป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้ ก็จะมีผลเฉลยก็คือ มีผลเฉลยคืออะไร อินทิกรัลทั้งสองข้างได้เลย x ลบ2 dx เท่ากับ c ได้เลย โอเคเนาะ ทีนี้ก็อยู่ที่ความรู้ดั้งเดิมเรื่องเทคนิคการอินทิเกรตแล้วอะค่ะ เรารู้แต่ว่าอินทิกรัลของ e กำลัง y dy อินทิเกรตได้ แต่ถ้า e กำลังลบ y ต้องใช้เทคนิคการแทนก่อนเนาะ เปลี่ยนหลัง dy ตัวนี้ให้เป็น d ลบ y อ่ะครูค่อยๆทำให้ดูเนาะ เผื่อเราไปทบทวนตรงนี้ต้องฝากไปทบทวนเอาเองครูเปลี่ยนหลัง dy เป็น d ลบ y เนาะ แต่ถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยทันทีสองฝั่งไม่เท่าอ่ะข้างบนกับข้างล่างไม่เท่ากันนะคะงั้นตัวนี้ต้องเอามาทำอะไร diff ลบ y เทียบ y ได้ลบ1เอาลบ1มาหารทันที ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน square root x ลบ2จะอินทิเกรตได้ครูต้องเปลี่ยนอ่ะ dx ให้กลายเป็น x ลบ2ก่อนเผอิญ diff x ลบ2เทียบ x มันได้ 1 ถูกไหมคะ เอามาหารเป็น 1 ก็เลยไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะหลุดแล้วเนาะ เป็นลบของ e กำลังลบ y ลบกับอ่ะมันก็คือยกกำลังเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ u กำลังเศษ1ส่วน2กลายเป็นอะไรอ่ะกำลัง u กำลัง1ส่วน2ก็บวกไป 1 เป็น3ส่วน2 x กำลังลบ2ยกกำลัง3ส่วน2ส่วนด้วย3ส่วน2ตีกลับเป็น2ส่วน3เท่ากับ4อ่ะตอบได้เลยไม่ต้องไปจัดรูปอะไรให้ครูแล้วแค่นี้ครูก็พอใจแล้วค่ะ โอเคเนาะลองดูอีกรอบนึงใครไม่ทันยังไงลองกลับไปเขียนใหม่นะคะ ข้อนี้นะมันเป็นเทคความยากมันอยู่ที่เทคนิคการอินทิเกรตแล้วแหละครูว่าอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อสุดท้ายนะคะ มาดูข้อสุดท้ายกัน ข้อนี้บอกจงแก้ปัญหาค่าเริ่มต้น อันนี้จะฟังก์ชันซับซ้อนหน่อย เป็น sin ของ 2x dx บวกกับ cos y dy เท่ากับ 0 แล้วก็มีเงื่อนไขมาให้เห็นไหมคะงั้นจากโจทย์หน้า dx มีแต่ x ยัง มีแต่ x แล้ว 2 ได้เนาะ หน้า dy ก็มีแต่ y แล้ว เพราะฉะนั้นสมการนี้เป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้แล้ว ถูกไหมคะ เพราะว่าหน้า dx มีแต่ x หน้า dy มีแต่ y ก็จะมีผลเฉลยคือ จะมีผลเฉลยก็คือทำไงคะ เราก็ take integral เนาะ integral ของ sin 2x dx บวกกับ integral ของ cos y dy เท่ากับ integral 0 integrate เทียบ x หรือ y ก็ได้ได้ c ออกมางั้น integrate sin เนาะ sin 2x sin 2x ก็ต้องเปลี่ยนก่อนใช้เทคนิคการแทน dx ด้วย d 2x diff 2x เทียบ x ได้ 2 บวกกับ integrate cos ได้ sin y เท่ากับ c ตัวนี้อีกนิดนึง integrate sin ได้ลบ cos ใช่ไหมคะ ลบ cos 2x เนาะ แล้วก็บวก sin y เท่ากับ c อันนี้ก็จะได้เป็นผลเฉลยทั่วไปไปแล้ว อันนี้คือผลเฉลยทั่วไป ผลเฉลยทั่วไปนะคะ ทีเนี้ยระวังนะคะลูก ไม่ต้องไปจัดรูป ไม่ต้องเอา 2 ตัวนี้กันเนี่ยไปตัดกัน มันตัดกันไม่ได้ มันคนละความหมายเนาะ จากนั้นเรามาดูเงื่อนไขเขาบอกว่าอะไร ที่ y วงเล็บพายเท่ากับ0ที่ y วงเล็บพายเท่ากับ0ก็คือ x เท่ากับพาย x 0เท่ากับพายใช่ไหมคะ y 0เท่ากับ 0 แทนในผลเฉลย เพื่อหา c ค่ะ ก็จะได้ลบเศษ1ส่วน2 cos อะไร cos ของ2พายบวกกับ sin ของ0ถูกไหม y เป็น 0 เท่ากับ c เดี๋ยวมาดูว่า c จะเป็นเท่าไหร่ข้อนี้ cos 2พายได้เท่าไหร่คะ cos 2พายได้เท่าไหร่อยู่ตรงไหน ตำแหน่งเดิมใช่ไหมคะตำแหน่ง 1 0 เนาะ x เพราะฉะนั้นได้ 1 อันนี้ได้ลบ1ส่วน2เหมือนเดิมคูณ1 sin 0ได้ 0 เท่ากับ c เพราะฉะนั้น c ก็จะเท่ากับลบ1ส่วน2 c เท่ากับลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นผลเฉลยเฉพาะก็คือ ต้องเป็นเฉพาะเนาะ ก็คือแทนลงไปลบเศษ1ส่วน2 cos 2x บวกกับ sin y เท่ากับลบ1ส่วน2แค่นี้เองตอบ โอเคไหมคะ งั้นทั้งข้อก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูการหาผลเฉลยของวิธีการอื่นนะคะ